This is the Standard Podcast. Look Good Naked กับฟ้าใส พึ่งอุดม Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต No you can.
สวัสดีครับ ผมฟ้าใส พึ่งอุดม คุณกำลังฟัง Look Good Naked Podcast ที่จะทำให้คุณ happy กับรูปร่างตัวเองได้ใน สิบสอง สัปดาห์ นี่คือซีรีส์ hack นิสัยที่ช่วยสร้างหุ่นใหม่ให้กับคุณ รับรองว่าถ้าทำตามที่ผมบอกจนจบคุณจะมีหุ่นที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับสำหรับ Look Good Naked episode นี้นะครับ เราจะมา hack your workout หรือว่าทำให้คุณออกกำลังกายได้เก่งขึ้นนะครับคำว่า workout นะครับ จริงๆแล้วมันแปลว่าการออกกำลังกายหนึ่งครั้งนะครับ ในสิ่งที่เรากำลังจะพูดถึงกันใน episode นี้หนึ่ง workout สามารถประกอบไปด้วยหลายท่าได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในหนึ่ง workout วันนี้เราจะเล่นแค่สิบนาทีก็ได้ เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงก็ได้ประกอบไปด้วยท่าประมาณ ห้า ท่าก็ได้ หรือ สิบ ท่าก็ได้ แล้วแต่ว่าเวลาของเรามีแค่ไหนนะครับ แต่เพื่อให้เราเข้าใจตรงกัน การที่เราจะ hack your workout เนี่ย ก็คือทำให้ในหนึ่งครั้งที่คุณออกกำลังกายนั้น มันเหมาะสมกับคุณที่สุด ระดับของความยากง่ายนั้น มันตรงกับสิ่งที่คุณพร้อม และที่สำคัญนะครับ ทำให้มันง่ายและมันใกล้ตัวที่สุดเพื่อให้คุณสามารถลุกออกมาออกกำลังกายอย่างเป็นระบบได้มากขึ้นครับ ทีนี้นะครับใน episode ที่ หก เราได้พูดถึงการออกกำลังกายไปแล้วนะครับว่ามันมีการออกกำลังกายหลายแบบนะครับแล้วก็มีเรื่องของความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการออกกำลังกาย เช่น ระยะเวลาในการออกหรือว่าความเข้มข้นออกตอนเช้าตอนเย็น หรือว่าออกตอนท้องว่างดีกว่ากันนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟัง episode ที่ หก ก็กลับไปฟัง episode นั้นได้นะครับทีนี้นะครับใน episode นี้เราจะมาทำให้คุณออกกำลังกายได้ดีขึ้น ซึ่งการบ้านของ episode ที่หกนะครับก็คือให้คุณทำ time boxing และเลือกวันในการออกกำลังกายมานะครับเราได้ทดลองการออกกำลังกายไปแล้ว และผมเชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะออกกำลังกายอย่างเป็นประจำแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้มากขึ้นนะครับคือการออกกำลังกายอย่างเป็นระบบมากขึ้นเพื่อให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับช่วงนี้ในช่วงที่เรามักจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่ามีการใช้งานร่างกายน้อยลงนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของเราทำให้เราต้องนั่งเฉยๆอยู่ที่บ้านบางครั้งการ movement ของเราเนี่ยเป็นแค่การ move จากห้องทำงานก็คือห้องนอนของเราก็แล้วก็ไปที่ตู้เย็นนะครับทำให้หลายๆคนอาจจะเจอสภาวะที่เริ่มน้ำหนักตัวเพิ่มหรือว่าเริ่มรู้สึกว่าร่างกายเริ่มตึงนะครับมีอาการคอบ่าไหล่ตึงแล้วก็เริ่มรู้สึกเอาง่ายๆว่ามันเริ่มร่างกายเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างกับมันแล้วนะครับดังนั้นในการ hack your workout วันนี้เนี่ยก็จะพาคุณทำลายกำแพงอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายได้เร็วขึ้นที่สำคัญสามารถรับมือกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราในช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านมากขึ้นครับ ทุกครั้งที่คุณจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายหรือว่าทำอะไรใหม่ๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะทำได้ไหมนะครับให้ตอบตัวเองไปเลยครับว่า no you can นะครับคุณทำได้ผมก็ยังรู้เลยนะครับว่าคุณทำได้แน่ๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยแน่นอนว่า เรามีเวลานะครับ แน่นอนว่าเรามีร่างกายที่พร้อมที่จะออกกำลังกาย ดังนั้น no you can คุณทำได้ครับ มาเริ่มกับข้อแรกนะครับ คือในหนึ่ง workout เนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถมีหลายเป้าหมายได้นะครับ ในการออกกำลังกายหนึ่งครั้งไม่จำเป็นต้องออกแค่เป้าเดียวนะครับ เราสามารถที่จะทำ combo ได้ แต่ก่อนที่เราจะเรียงการออกกำลังกายหลายเป้าหมายมาอยู่ในการออกกำลังกายแค่ครั้งเดียวนะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าการออกกำลังกายนั้น นอกจากการ cardio เนี่ยมันมีแบบอื่นด้วย วันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ ยกตัวอย่างการออกกำลังกายนะครับ เราจะมาลองดูว่าเป้าหมายหลักๆที่เราออกกำลังกายเนี่ยทำไปเพื่ออะไรบ้างนะครับ ข้อแรกเลยคือออกกำลังกายเพื่อให้เราได้ขยับตัวนะครับ ซึ่งปกติแล้วในเชิงทางเทคนิคนะครับ เราจะขอเรียกการขยับตัวที่ไม่ได้เป็นขยับตัวเข้มข้นมาก ยกตัวอย่างเช่นการแกว่งแขน การเดินไปเดินมา การทำงานบ้าน เราจะระบุกลุ่มนี้ว่า daily activity นะครับ หรือว่า physical activity ก็คือกิจกรรมที่ใช้ร่างกายที่ทำได้ในแต่ละวัน สำหรับคนที่งานยุ่งจริงๆ หรือว่าไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับ จริงๆแล้วการแค่เราได้ลุกขึ้นมาเดิน หรือว่าการที่เราลุกขึ้นมาทำงานบ้านนะครับ ใช้ร่างกายตรงนี้เนี่ย จริงๆมันก็เผาผลาญพลังงานในระดับหนึ่งของเบื้องต้นนะครับ แต่การที่เราจะพึ่งพาการใช้ร่างกายแบบเบาๆแบบนี้ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลง look good naked ได้เนี่ย ก็อาจจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ เนื่องจากว่าพลังงานที่มันเผาผลาญในการทำกิจกรรมง่ายๆเหล่านี้เช่นแกว่งแขนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับ ดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มกิจกรรมเข้าไปนะครับ ซึ่งในเป้าหมายในการลดไขมันหรือว่าการ burn fat เนี่ยแน่นอนครับว่าเราก็ทำการ cardio ซึ่งใน episode ที่ หก เราได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าการทำ cardio แบบความเข้มข้นต่ำอยู่นะครับ หรือที่เรียกว่า LISS ที่ย่อมาจาก Low Intensity Steady State Training นะครับ การทำกิจกรรมเช่นการวิ่งยอๆหรือว่าการเดินไปเดินมาเร็วๆนะครับ เดินแบกของเนี่ยแล้วทำนานเช่น สามสิบ นาทีนะครับเป็นต้นไปเนี่ยการทำ steady state หมายความว่าการทำต่อเนื่องนานๆนะครับ ก็จะช่วยเผาผลาญไขมันของเราได้ แต่ปัญหาที่เรามักจะเจอนะครับ คือในบ้านของเราเนี่ยไม่ใช่ทุกคนที่มีลู่วิ่ง ไม่ใช่ทุกคนที่มีอุปกรณ์เครื่อง cardio นะครับ มันก็เลยทำให้เราต้องมารู้จักกับการทำ cardio อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า HIIT นะครับ ย่อมาจากคำว่า High Intensity Interval Training แปลทีละคำนะครับ High Intensity แปลว่าความเข้มข้นสูง Interval Training แปลว่าทำเป็นยกๆ นั่นหมายความว่าเรากำลังจะใช้การออกกำลังกายในแบบที่มันค่อนข้างหนักขึ้น สลับกับการทำออกกำลังกายแบบเบาๆนะครับ สลับกันไปทำเป็นยกๆ จนเกิดการออกกำลังกายที่เผาผลาญไขมันของคุณได้ครับ ข้อดีของการทำ HIIT นะครับ หรือว่า High Intensity Interval Training เนี่ย คือมันเผาผลาญพลังงานเยอะในเวลาที่น้อย ย้ำอีกครั้งนะครับ ใช้พลังงานแค่นิดเดียวแต่ได้ผลมากนะครับ เนื่องจากว่า intensity หรือความเข้มข้นของมันสูงครับ ซึ่งรูปแบบของการทำ HIIT นะครับที่ผมอยากจะอธิบายให้คุณเข้าใจคือมันมีหลายแบบนะครับการทำ HIIT running ก็คือการวิ่งเร็วสลับช้า ถ้าเกิดว่าใครที่มีลู่วิ่งอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าที่คอนโดยิมไม่ได้ปิด ก็สามารถวิ่งเร็วแล้วก็สลับกับการเดินได้ วิ่งเร็ว หนึ่ง นาที เดิน หนึ่ง นาทีนะครับทำสิบ ยกแบบนี้เรียกว่าการ HIIT ครับ อีกรูปแบบหนึ่งของการทำ HIIT นะครับก็คือการทำ Circuit Training อ่า Circuit Training เนี่ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแต่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ Circuit Training คือการเอาท่าออกกำลังกายหลายๆท่ามาออกต่อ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 กันครับไม่ได้แปลว่าเอามารวมกันนะครับแต่ว่าเอามาออกต่อกันครับยกตัวอย่างนะครับเช่นท่าที่หนึ่งทำสิบครั้ง แล้วไม่พักทำท่าที่สอง สิบครั้งแล้วไม่พักทำท่าที่สาม สิบครั้งแล้วไม่พักทำท่าต่อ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 กันไปนะครับตั้งแต่ สี่ถึงหก ท่าแล้วไม่พักระหว่างท่าแล้วก็ไปพักทีเดียวหลังจากที่ทำหกท่าเสร็จแล้วอันนี้จะเรียกว่า Circuit Training ครับ ในเมื่อการออกกำลังกายแบบ Circuit Training นั้นเราสามารถเลือกท่าออกกำลังกายได้ตามความพร้อมของเราและตามสภาพแวดล้อมของเรานะครับมันก็เลยทำให้การทำ Circuit Training นั้นเป็นอะไรที่เราสามารถทำที่บ้านได้เพื่อลดไขมันครับพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นการทำการออกกำลังกายแบบ HIIT ที่ทำได้ที่บ้านครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแล้วนะครับว่า Circuit Training คืออะไรนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าท่าที่เราสามารถเลือกที่จะมาทำใน Circuit Training ได้มีท่าอะไรบ้างนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าท่าออกกำลังกายมันมีเป็นร้อยเป็นพันท่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัดหมวดหมู่ให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่าเราสามารถเลือกแบบไหนให้เหมาะสมได้แล้วก็ใครที่อยากจะเห็นภาพมากขึ้นว่าท่าเหล่านี้หน้าตาเป็นอย่างไรก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Group ของเรานะครับ Facebook Group Look Good Naked ของเราครับ มาเริ่มกันกับท่ากลุ่มแรกนะครับคือกลุ่มท่าที่ไม่มีแรงกระแทกนะครับท่าแนวที่ยืนเฉยๆแล้วไม่ต้องกระโดดก็คือสามารถยืนแล้วยกขาเฉยๆก็ได้นะครับอย่างเช่นท่า standing leg swing นะครับหรือว่า standing leg circle เป็นต้นนะครับหรือท่าที่ใช้แขนเช่น standing arm circle นะครับ arm circle หมุนแขนไปข้างหน้าหรือจะหมุนแขนไปข้างหลังท่ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นท่าที่ใครก็สามารถทำได้นะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือว่าไม่ว่าจะมีน้ำหนักตัวเท่าไหร่เนื่องจากว่าท่ากลุ่มนี้กลุ่มแรกนะครับคือไม่มีแรงกระแทกเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยครับ ท่ากลุ่มที่สองนะครับคือท่ากลุ่มที่อาจจะมีแรงกระแทกบ้างนะครับแต่มันยังไม่ยากเกินไปนะครับยกตัวอย่างท่าเช่นท่า low knee นะครับคือท่าวิ่งอยู่กับที่แต่ว่าเข่าของเรานั้นไม่ต้องยกขึ้นมาสูงนะครับหรือว่าท่าที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันอยู่แล้วก็คือท่ากระโดดตบเป็นต้นนะครับเช่นท่า jumping jack หรือว่าจะมีการกระโดดตบหลายรูปแบบนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ยังไม่หนักมากนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการใช้ร่างกายที่เยอะกว่าการออกกำลังกายแบบแรกครับ ทีนี้ถัดมานะครับ คือท่าที่เป็นท่าที่มี impact หรือมีแรงกระแทกชัดเจนแน่ๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่า squat jump นะครับ ย่อลงไปแล้วต้องกระโดดขึ้นมานะครับ หรือว่าท่าที่เราต้องอ่ากระโดดตัวต่างๆนะครับ อย่างเช่น burpee นะครับนอนลงไปแล้วก็ต้องลุกขึ้นมา แล้วก็กระโดดตบหนึ่งครั้งเป็นต้นนะครับ ท่าเหล่านี้จะจะไม่เหมาะกับคนที่มีน้ำหนักตัวมากนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่ง คือมันมีการกระโดดแน่นอนอยู่แล้วนะครับ สอง คือท่าเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างท้าทาย ดังนั้นจะไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นมือใหม่มาลองท่าอย่างนี้แน่นอนครับว่าอาจจะเหนื่อยมาก แล้วก็ทำให้ท้อ หรืออาจจะเล่นผิดทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ครับ สำหรับท่า สาม กลุ่มแรกนะครับ จะเป็นท่า สาม กลุ่มที่ยังอยู่ในหมวดหมู่ของการใช้ body weight นะครับคำว่า body weight ที่เราเคยได้ยินกันเนี่ย ก็คือการใช้น้ำหนักตัวของเราเป็นอุปกรณ์ครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นท่า body weight แบบที่ไม่มีแรงกระแทก เช่นแกว่งแขนเฉยๆ หรือ body weight แบบมีแรงกระแทก แต่ว่าอาจจะไม่เยอะมากนะครับ เช่นการกระโดดตบหรือว่าการวิ่งอยู่กับที่ หรือว่าการใช้ body weight แบบที่มีการ movement แรงกระแทกเยอะนะครับ เช่นการทำ burpee หรือทำท่าต่างๆนะครับ ทีนี้ใน สาม กลุ่มแรกนี้นะครับ จะเป็นการใช้ body weight เพื่อเผาผลาญไขมันเป็นหลักนะครับ ท่าเหล่านี้เนี่ยจะเป็นท่าที่เราเน้นทำจำนวนครั้งเยอะ หรือเน้นมีการเคลื่อนไหวต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ สังเกตดูผมยังไม่ได้พูดถึงท่าประเภท squat วิดพื้น หรือว่าท่า crunch พวกนี้นะครับ เพราะอันนี้คือกลุ่มที่ สี่ ครับ ก็คือท่า body weight ที่เน้นในการปั๊มกล้ามเนื้อ หรือว่าพัฒนากล้ามเนื้อเป็นหลัก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาได้คุยกันใน episode Hack Your Muscle ด้วยครับ นอกจาก สี่ กลุ่มนี้นะครับ ก็ยังมีกลุ่มที่ ห้า ที่ใช้อุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นในบ้านนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่เราต้องซื้อเข้ามาใช้ ยกตัวอย่างเช่นการกระโดดเชือก หรือว่าการใช้อุปกรณ์เช่นผ้านะครับ เอาผ้ามาแล้วก็หมุนผ้า หรือว่าไม้ไม้พลองนะครับ ไม้กวาดที่บ้านเนี่ยเอาไม้กวาดมาหมุนนะครับ หรือมาใช้งานเนี่ย ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ หรือว่าใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายง่ายๆนะครับ ที่ไม่ได้ยากเกินไปแล้วคุณสามารถหาได้ที่บ้านนะครับ เช่นขวดน้ำกระโดดเชือก หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งท่าทั้งหมดนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็นไอเดีย อยากจะเห็นว่ามันหน้าตาเป็นยังไง และอุปกรณ์ที่ใช้ได้เป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้นะครับ แล้วก็เอาไปลงไว้ให้ในกลุ่ม Facebook Group Look Good Naked Podcast ครับ และนอกเหนือจาก ห้า กลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ หก ที่เราจะพูดถึงกันก็คือท่าออกกำลังกายแนวยืดเหยียดนะครับ หรือพวกท่า stretching ทั้งหลายนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ stretching มันทำเพื่อแก้ Office Syndrome อย่างเดียวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วนะครับ การยืดเหยียดเนี่ยมีหลายเทคนิคมากนะครับ วันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆก็ได้ว่าในระหว่างที่เราทำ circuit training อยู่เนี่ยออกกำลังกายหนักๆ เราสามารถพักยืดกล้ามเนื้อได้นะครับ การที่เราเข้าใจนะครับว่าการออกกำลังกายมันสามารถแตกออกได้หลายกลุ่ม มันเหมือนที่เรามีกล่องอุปกรณ์นะครับในการซ่อม เรามีประแจ เรามีไขควงหลายไซส์หลายเบอร์นะครับ มันก็ทำให้เรารับมือกับโจทย์ที่เราเจอในชีวิตประจำวันได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นคนน้ำหนักตัวเยอะ เจ็บเข่า เราก็แค่เลี่ยงท่าที่ต้องกระโดดเยอะๆไปนะครับ ยกตัวอย่างคนที่บ้านแคบ เราอาจจะทำท่าบางท่าไม่ได้ เราก็ปรับมาทำท่าที่มันใช้พื้นที่น้อยแต่ได้ผลเยอะแทนนะครับ ยกตัวอย่างคนที่เป็นมือใหม่ก็อาจจะเริ่มจากท่าที่เป็นท่ากลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือท่าแกว่งแขน ท่าแกว่งขาปกตินะครับ หรือคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ เช่นนั่งทำงานนานๆแล้วเมื่อย ก็อาจจะเอาท่ามาผสมผสานกันนะครับ เช่นกระโดดตบเสร็จแล้วยืดกล้ามเนื้อต่อเป็นต้นนะครับ การที่เรามีไอเดียตรงนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาที่เราเจอได้แทบไม่มี limit เลยครับ เนื่องจากว่า limit ของเราก็คือความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็กำลังใจที่เราจะลุกขึ้นมาทำจริงๆครับ ทีนี้เราพูดถึงกำลังใจที่เราจะลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหลายไอเดียนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมเลือกเอาไอเดียนี้มานำเสนอนะครับ ว่าปกติแล้วเวลาเราคนเราเนี่ยทำอะไรซ้ำๆนะครับ มันจะเกิดการทำเป็น routine เกิดขึ้น และเกิดเป็นนิสัย ซึ่งคำว่านิสัยหรือว่าระบบนะครับที่เราคุ้นเคยกัน อย่างเช่นในช่วงเวลาที่เราต้องทำงานไปออฟฟิศนะครับ อ่า เราอาจจะคุ้นเคยกับการทำงาน อ่า ระบบnine to five ก็คือทำงาน เก้าโมง แล้วก็เลิกงาน ห้าโมง นะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเกิดสภาวะใหม่ขึ้นมานะครับ ร่างกายของเราก็คุ้นเคยกับนิสัยอีกแบบหนึ่ง คือการได้อยู่บ้าน การได้ทำงานในสภาวะแวดล้อมที่ต่างออกไปนะครับ ดังนั้นเพื่อให้เราสามารถที่จะมีนิสัยในการออกกำลังกายได้เนี่ย จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ คือการออกกำลังกายให้เป็นรูทีนแล้วต้องออกทุกวันครับ ทีนี้พอพูดว่าต้องออกทุกวันนะครับ ผมว่าหลายๆคนเริ่มกังวล เฮ้ย ฉันจะต้องเสียสละเวลาอันมีค่าในการพักผ่อนของฉันหรือเปล่า หรือมันจะยากเกินไปไหมนะครับ ผมก็เลยอยากจะขออธิบายให้เข้าใจก่อนครับว่าสาเหตุที่เราควรออกกำลังกายทุกวันเนี่ย มันมาจากการที่ว่าถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับ ร่างกายมนุษย์ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งนะครับ ร่างกายมนุษย์เนี่ยออกแบบมาเพื่อให้เดิน เพื่อให้ทำงาน เพื่อให้สามารถที่จะล่าสัตว์ได้ เพื่อให้สามารถย่อตัวก้มตัวลงเก็บผักผลไม้ได้ เพื่อให้สามารถปีนป่ายต้นไม้ได้นะครับ เพื่อให้สามารถวิ่งได้ ปัญหาก็คือเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับ มนุษย์เราเนี่ยก็นั่งเยอะขึ้น แล้วมิหนำซ้ำณช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่เราต้องนั่งทำงานที่บ้านทั้งวันอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรต้องปรับอันดับแรกเลยครับ คือการให้เวลาตัวเองในการได้ใช้ร่างกายครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ คือเราจะไม่ได้คิดว่าเป็นการออกกำลังกายจริงจังขนาดนั้นทุกวันนะครับ แต่ผมอยากให้คุณคิดว่าคุณควรต้องมีการปรับการใช้เวลาเพื่อให้เราได้ใช้ร่างกายมากขึ้น ใช้คำว่าใช้ร่างกายก่อนนะครับ เนื่องจากว่าการใช้ร่างกายนั้นมันมีผลดีหลายๆอย่างที่มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้ครับ มาเริ่มกันกับผลดีข้อแรกกันก่อนนะครับ ของการใช้ร่างกายทุกวันนะครับ ย้ำคำว่าใช้ร่างกายทุกวัน คือระบบเผาผลาญของเรานะครับ อัตราการเผาผลาญของเรามันก็จะดีขึ้น เนื่องจากว่าเรามีการได้ใช้ร่างกายทำให้เกิดการเผาผลาญพลังงาน เอาง่ายๆเลยครับ คุณก็จะอ้วนยากขึ้น หรือสำหรับคนที่ใช้ร่างกายแล้ว ดูแลอาหารการกินด้วย เราก็จะ look good naked หรือว่าดูดีนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ดีขึ้นครับ ข้อที่สองคือการใช้ร่างกายนะครับ มันก่อให้เกิดสภาวะที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองครับลองนึกภาพดูนะครับว่าไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้มากกว่าการอยู่กับตัวเองแล้วครับ แล้วก็ควบคุมร่างกายของเรา เช่น ควบคุมลมหายใจ ควบคุมการใช้งานของกล้ามเนื้อต่างๆ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่หลายคนน่าจะทำงานแล้วก็เครียดมากนะครับ หรือว่าบางครั้งเราอาจจะมีความวิตกกังวล ซึ่งการที่เราได้ย้อนกลับมานะครับ และอยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมได้มากที่สุดในโลกที่คุณควบคุมไม่ได้เนี่ย นี่คืออะไรที่อุ่นใจที่สุดแล้วครับว่าในอย่างน้อยในช่วงที่เราควบคุมสถานการณ์ในโลกนี้ไม่ได้เลย เราควบคุมตัวเองได้ครับ ด้วยการใช้ร่างกายของเราทุกวัน ตรงนี้นะครับ การใช้ร่างกายทุกวันนะครับ มันจะทำให้ร่างกายของคุณจำได้ครับว่าฉัน in control ฉันควบคุมได้ ซึ่งตัวนี้นะครับ มันจะต่อไปอีก benefit หนึ่งนะครับ คือการออกกำลังกายหรือใช้ร่างกายทุกวันนะครับ มันทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการได้ใช้ร่างกายสม่ำเสมอนะครับ ทำให้ระบบฮอร์โมนต่างๆของคุณทำงานได้ดีขึ้น benefit แค่สามข้อนี้นะครับ ก็น่าจะทำให้เราน่าจะอยากจะออกกำลังกายหรือใช้ร่างกายทุกวันแล้วนะครับ ทีนี้คำถามที่หลายๆคนเจอคือมันจะเหนื่อยไหม มันจะต้องเสียสละอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าคำว่าออกกำลังกายทุกวันเนี่ย หลายๆครั้งมันฟังดูค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราเปรียบเทียบการใช้ร่างกายหรือการออกกำลังกายทุกวันให้มันไม่ต่างไปกับการต้องแปรงฟัน การเข้าห้องน้ำ ทำให้มันกลายเป็นรูทีนที่เราต้องทำเป็นประจำทุกวันนะครับ มันจะกลายเป็นอะไรที่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณเลย แล้วก็กลายเป็นระบบที่คุณจะมีติดตัวไปหลังจากที่โควิดไป หรือว่าหลังจากที่ช่วงนี้ผ่านไปแล้วครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่หลายๆคนเคยได้ยินมานะครับ คือเวลาเราทำอะไรนานๆติดต่อกันนะครับ เกิน ยี่สิบเอ็ด วันเนี่ย มันจะเกิดเป็นนิสัยเป็น habit ติดตัว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ การออกกำลังกายก็เช่นกัน แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเริ่มออกกำลังกายตุ้มแล้วก็หนักทันทีเดียวนะครับ หรือว่าไม่ได้หมายความว่าเราต้องออกนานๆ จำได้ไหมครับ ใน episode ที่หก เราพูดถึงว่าจริงๆการออกกำลังกายเกิน สี่สิบห้า นาทีเนี่ยก็ดี แต่ถ้าคุณมีเวลาน้อยกว่านั้น เราก็สามารถออกกำลังกายแค่เวลาที่เรามีนะครับ แค่ในเวลาที่เรามีได้ ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดเวลามันนะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ผมมีการบ้านมาให้ครับ เพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะลุกมาออกกำลังกายได้เลย แล้วก็ปรับความคิดในการออกกำลังกายใหม่ว่าฉันไม่ได้ work out อย่างเดียว ฉันกำลังใช้ร่างกายของฉันในแบบที่มันควรต้องเป็น
กินคลีนทุกมื้อ ออกกำลังกายทุกวัน ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี แต่อย่าชะล่าใจนะครับ มะเร็งมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เรามี สี่ step อุ่นใจ iHealthy จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตมาฝากกันครับ step หนึ่ง ดูแลตัวเองให้ดี และตรวจสุขภาพเป็นประจำนะครับ step สอง หากคุณมีความเสี่ยงด้านพันธุกรรม ให้พยายามหาวิธีการลดเลี่ยงความเสี่ยง step สาม แต่ถ้าหากเราเลี่ยงไม่ได้แล้วจริงๆ ให้ iHealthy ประกันสุขภาพจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตที่เป็น Life Partner ได้ดูแลคุณ ทั้งการรักษา ทำเคมีบำบัด รังสีบำบัด ก็คุ้มครองทั้งหมดครับ step สี่ เมื่อไหร่ที่คุณหายก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่อย่าลืม follow up กับทีมแพทย์ และใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดครับ
iHealthy ที่สุดของแผนประกันสุขภาพ ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ คุ้มครองสุขภาพทุกที่ทั่วโลก ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กรุงไทย ขีด แอคซ่า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ เงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด
ดังนั้นการบ้านแรกของเรานะครับ คือผมอยากให้คุณไม่ต้องยึดติดกับคำว่าออกกำลังกาย แต่ลุกขึ้นมาใช้ร่างกายของคุณทุกวันนะครับ นี่คือการบ้านแรก ซึ่งเวลาที่เราจะลุกมาออกกำลังกายหรือใช้ร่างกายของเรานั้นนะครับ จะเป็นช่วงไหนก็ได้ที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมกับเราที่สุด ผมอยากให้ทุกคนลองมองย้อนกลับไปนะครับ ในรูทีนการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ย เราตื่นเช้ามาแล้วเราใช้ร่างกายทั้งนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างแรกเลยนะครับ คือเราตื่นมาแล้วเราต้องลืมตา เราตื่นมาแล้วหลายๆคนบิดขี้เกียจ อันนี้คือการใช้ร่างกายนะครับ หลังจากนั้นเราตื่นมาแล้ว ระบบร่างกายต่อไปที่เรามักจะต้องทำก็คือการเข้าห้องน้ำนะครับ การขับถ่ายนี่ก็ร่างกายนะครับ การที่เราใช้ร่างกายเคลื่อนไหวเยอะๆในช่วงเช้าเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ทำเสร็จแล้วเหมือนเป็นแพ็กเกจนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วได้เข้าห้องน้ำ ได้ใช้ร่างกาย ได้ขับเหงื่อ ได้ใช้กล้ามเนื้อ ได้ยืดกล้ามเนื้อ ได้เผาผลาญไขมัน จากนั้นทำความสะอาดร่างกาย เป็นแพ็กเกจการใช้เวลาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เพราะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย พอเราใช้ร่างกายเสร็จแล้ว ช่วงต่อไปคือเราก็ไปใช้สมองต่อไงครับ ดังนั้นตรงนี้นะครับ เป็นการบล็อกเวลานะครับ อย่างที่ episode ที่ หก เราบอกว่าลองทำ time boxing อยู่นะครับ ทีนี้ผมอยากให้คุณลองทำ time boxing อีกแบบนึงคือใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีในการทำอะไรก็ได้ที่คุณได้เคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแกว่งแขน การวิ่งอยู่กับที่ การกระโดดตบ การทำสควอต การทำท่าต่างๆ หรือแค่การหยิบอะไรบางอย่างออกมานะครับ แล้วลองยกดูนะครับ อันนี้เราลองทำในเวลาที่เราบล็อกไว้ แต่ผมแนะนำนะครับ ทำทุกวัน สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการทำทุกวันแบบนี้คือร่างกายคุณจะจำได้ครับว่าฉันจะต้องออกกำลังกายแล้วนะ ฉันจะต้องใช้เวลาตรงนี้ในการทำอะไรบางอย่างกับร่างกายของฉันนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุณทำไปแล้วประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ สอง อาทิตย์ผ่านไป คุณค่อยๆเพิ่มเวลาจาก สิบ นาทีเป็น สิบห้า นาที และ สิบห้า นาทีเป็นครึ่งชั่วโมง ก็จะทำให้เราติดนิสัยใหม่นะครับ คือติดนิสัยในการออกกำลังกายเป็นระบบมากขึ้นครับ ดังนั้นนะครับ เคล็ดลับในการ hack your workout จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แบบ epic หรือว่ายิ่งใหญ่เลยครับ แต่มันเป็นการทำอะไรเล็กๆ ซ้ำๆ ทำสม่ำเสมอ แล้วเดี๋ยวมันค่อยๆโตขึ้นนะครับ ลองนึกภาพเขาเรียกว่า snowball effect นะครับ snowball ก็คือลูกบอลหิมะที่มันค่อยๆกลิ้ง แล้วมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอมันใหญ่ขึ้นจนถึงจุดหนึ่งมันจะ unstoppable นะครับ นิสัยเนี่ยของคุณเนี่ยมันจะติดตัวออกไปนะครับ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรักการออกกำลังกายเอง โดยที่คุณจะเลือกเองได้นะครับ เพราะอย่าลืมนะฮะว่าการออกกำลังกายมีหลายแบบมาก เราสามารถมีอิสระในการเลือกได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณปรับ habit ตรงนี้ได้นะครับ คือจากที่คุณต้องใช้แรงบันดาลใจหรือว่ามีการกระตุ้นจากภายนอกในการทำให้คุณลุกมาออกกำลังกายเนี่ย มันจะกลายเป็นระบบที่เป็นระบบของคุณเองนะครับ ร่างกายคุณจะจำได้ว่า แปดโมงฉันต้องลุกมาออกกำลังกาย คุณจะไม่คิดเลยครับว่าฉันต้องการแรงบันดาลใจอะไรทั้งสิ้น สิ่งที่เรากำลังทำในการบ้านนี้นะครับ คือการปรับจาก extrinsic motivation หรือแรงบันดาลใจจากภายนอก ให้มากลายเป็น intrinsic motivation หรือแรงบันดาลใจจากภายใน ด้วยการทำทุกอย่างให้กลายเป็นระบบที่ร่างกายคุณจำได้ครับ ดังนั้นในเมื่อร่างกายคุณจำได้แล้วนะครับ สิ่งต่อๆไปที่คุณจะทำในอนาคตก็จะง่ายขึ้น เช่น คุณก็จะเริ่มสั่งการสมองได้ว่าต้องคิดออกเวลานี้นะครับ คุณก็จะเริ่มสั่งการได้ว่า เฮ้ย ต้องเข้าห้องน้ำเวลานี้ คุณก็จะเริ่มสั่งการกล้ามเนื้อได้ว่า เฮ้ย ต้องมีแรงเวลานี้ ซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับ มีงานวิจัยค้นพบว่ามันทำได้จริงนะครับ การวิจัยค้นพบว่าคนที่ออกกำลังกายในช่วงเช้า เขาก็เคยชินกับการใช้ร่างกายในช่วงเช้า ทำให้เขาออกกำลังกายในช่วงเช้าได้ดีนะครับ แล้วก็แรงเยอะ นักกีฬาที่แข่งช่วงเช้าก็เลยต้องซ้อมช่วงเช้านะครับ ส่วนนักกีฬาที่แข่งช่วงเย็นก็ต้องซ้อมออกกำลังกายช่วงเย็นเพื่อให้เขาสามารถที่จะปรับเวลาของร่างกายได้ พอฟังแบบนี้แล้วเราจะเริ่มเห็นความหวังนะครับว่าเฮ้ยจริงๆการออกกำลังกายเนี่ยมัน customize ได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าต้องออกตอนเช้าหรือตอนเย็น ไม่จำเป็นต้องยึดติดว่าต้องออกตอนท้องว่างหรือตอนอิ่มแล้ว เอาทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นอะไรที่ทำได้จริงก่อนนะครับ เริ่มจากคำนี้ครับว่า do what you can นะครับ ทำในสิ่งที่คุณทำได้ และ do it well นะครับ ทำให้มันทำได้ดีนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยนะครับว่าคุณทำได้นะครับ no you can คุณสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้จากเรื่องเล็กๆ และทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่มันติดตัวของคุณไปได้ตลอดชีวิตครับ
The Standard Podcast. Eye-opening for your ears. Presented by กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต No you can.